มูลนิธิมายา โคตมี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช 2533 จากการดำริของอดีตพระอาจารย์มิตซูโอะ คเวสโก อดีตเจ้าอาวาสวัดสุนันทวนาราม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โดยท่านได้นำธรรมะเรื่อง ความเมตตาและการให้ทาน ซึ่งเป็นธรรมะที่มีความเป็นสากล มาเป็นนโยบายสำคัญในการดำเนินงาน ชื่อของมูลนิธิมีที่มาจากพระนามของพระนางสิริมหามายา และพระนางมหาปชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระมารดาและพระมารดาเลี้ยงของพระพุทธเจ้าตามลำดับ เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของทั้งสองพระองค์ ตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน มูลนิธิดำเนินงานโดยคณะกรรมการ ซึ่งมีประธานกรรมการ คือคุณศิริลักษณ์ รัตนากร พลโทหญิงภัทราวรรณ ตระกูลทอง โดยคุณสุจิตรา หิรัญพฤกษ์ เป็นผู้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการคนปัจจุบัน นับตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนปัจจุบันการดำเนินงาน กิจกรรมหลักของมูลนิธิ คือการให้ทุนการศึกษาแก่เยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในท้องถิ่นชนบทของประเทศไทย ควบคู่กับการจัดอบรมจริยธรรมประจำปี ให้แก่นักเรียนที่รับทุนอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่แรกเข้าในระดับมัธยมต้น จนถึงเรียนจบชั้นอุดมศึกษา โดยส่วนใหญ่ใช้วัดสุนันทวนาราม จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสถานที่จัดอบรม ระยะเวลาในการเข้าอบรมประมาณ 7 วัน โครงการอบรมปฏิบัติธรรมสำหรับบุคคลทั่วไป และโครงการอบรมปฏิบัติธรรมสำหรับผู้สูงวัยตั้งแต่อายุ 55 ปีขึ้นไป ทั้งสองโครงการนี้เป็นโครงการอบรมปฏิบัติธรรมแบบพักค้างคืน ระยะเวลา 2-3 วัน กิจกรรมหลักได้แก่ การฟังธรรม เจริญสติ นั่งสมาธิ เดินจงกรม โดยได้รับความเมตตาจากพระเถระสายวัดหนองป่าปง มาแสดงพระธรรมเทศนา โดยมีคณะสงฆ์จากวัดสุนันทวนารามร่วมอยู่ด้วย โครงการอบรมปฏิบัติธรรมสำหรับเด็กที่มีอายุระหว่าง 6-12 ปี จัดขึ้นทุกเดือน เดือนละ 1 ครั้ง เป็นกิจกรรมธรรมะสำหรับเด็กเล็ก ฝึกสร้างระเบียบวินัยและความรับผิดชอบให้กับเด็กๆ ฝึกการปรับตัวที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่น และรับฟังกติกาในการอยู่ร่วมกัน โดยในการอบรมนี้มีบุคลากร ครู จากโรงเรียนสยามสามไตร คณะสงฆ์วัดสุนันทวนาราม และมูลนิธิ เป็นผู้ดูแลตลอดการอบรม เน้นการฝึกสติและดึงสมาธิมาจากกิจกรรมที่เด็กๆจะได้ทำ เช่นงานศิลปะ เกม เป็นการสร้างสมาธิจากการทำงาน ยังมีการอบรมให้ความรู้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง ทั้งก่อนการเข้ารับการอบรม และก่อนรับกลับบ้าน เพื่อแนะแนวทางในการอยู่ร่วมกันอย่างถูกต้องและเหมาะสม โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเลี้ยงลูกวิถีพุทธ การเลี้ยงลูกวิถีพุทธ เป็นแนวทางหนึ่งที่ทางวัดสุนันทวนาราม และมูลนิธิมายาโคตมี เล็งเห็นถึงความสำคัญที่อยากสร้างความรู้ความเข้าใจ หรือส่งเสริมเพิ่มเติมให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือผู้ใกล้ชิดที่กำลังทำหน้าที่ดังกล่าว โครงการที่จัดขึ้นนี้ ทางคณะผู้จัดทำได้นำคำสอนเรื่องกัลยาณมิตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นหัวข้อหลักในการอบรมเชิงปฏิบัติการ การอบรมเน้นให้ความรู้ในการใช้ความรักความเข้าใจเป็นพื้นฐาน และเพิ่มพูนทักษะที่จะรับมือหรือดูแลจัดการปรากฏการณ์ต่างๆของเด็กด้วยท่าทีที่สร้างสรรค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องการสื่อสารพูดคุยกับเด็กๆ โครงการพักใจไว้กับธรรม เปิดให้แก่บุคคลทั่วไปได้มีโอกาสใช้วันหยุดจากการทำงาน มาฟังเทศน์ฟังธรรมเดือนละ1ครั้ง โดยมูลนิธิเป็นผู้นิมนต์พระเถระจากวัดไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศมาบรรยาย และถามตอบปัญหาธรรม โครงการศึกษาธรรมตามพระไตรปิฎก เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปที่สนใจ ได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมจากพระไตรปิฎก ดำเนินการสอนโดยอาจารย์สุภีร์ ทุมทอง โครงการตักบาตรปีใหม่ เริ่มโครงการเมื่อปีพุทธศักราช 2553 โดยนิมนต์พระเถระสายวัดหนองป่าพงมาร่วมรับบาตรจำนวน 49 รูป ในสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมในแต่ละปี ทั้งนี้มีพุทธศาสนิกชนให้ความสนใจร่วมตักบาตรปีใหม่เป็นจำนวนมากกว่า 500 คนในทุกปี โครงการอบรมปฏิบัติธรรมพิเศษ ปิดวาจา ปีพุทธศักราช 2561 เป็นปีแรกที่มูลนิธิเริ่มจัดโครงการนี้ เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้แก่ผู้ที่สนใจในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน มูลนิธิได้นิมนต์พระวิปัสสนาจารย์มาให้การอบรมที่มูลนิธิ โดยผู้สนใจเข้าร่วมโครงการต้องปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติอย่างเคร่งครัด งดการพูดคุย มุ่งความสนใจที่การปฏิบัติธรรมตามแนวการสอนของพระวิปัสสนาจารย์แต่ละรูปอย่างต่อเนื่องตลอดการอบรม เพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติธรรม และสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป โครงการธรรมจากแดนไกล เริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 เป็นการถ่ายทอดสดการแสดงพระธรรมเทศนา โดยครูบาอาจารย์ที่อยู่แดนไกลในหลายทวีปทั่วโลก ทั้งที่เป็นพระต่างชาติและพระไทย ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระวินัย ในวันอาทิตย์แรกของทุกเดือน การถ่ายทอดจะทำออนไลน์ผ่านสื่อต่างๆ เช่น Zoom Facebook Live เป็นต้น เพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้รับฟังธรรมโดยครูบาอาจารย์ที่อยู่แดนไกล ตลอดจนรับทราบปฏิปทาของแต่ละองค์ที่มีต่อพระพุทธศาสนา ที่จะสร้างศรัทธาและแบบอย่างในการปฏิบัติตนต่อไป โครงการพิมพ์หนังสือธรรมะเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 ตามดำริของพระอาจารย์มิสุโอะ อาคาเบสโก โดยหนังสือที่จัดพิมพ์ในตอนต้น เป็นหนังสือธรรมะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆ เหมาะสำหรับผู้ครองเรือนทั่วไป และตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2556 ได้จัดพิมพ์หนังสือจากการถอดเทปพระธรรมเทศนาในโอกาสต่างๆ ที่จัดขึ้นที่มูลนิธิ เพื่อแจกเป็นธรรมทานแก่ผู้ที่สนใจ โครงการพิมพ์หนังสือธรรมะจัดทำอย่างต่อเนื่องมาตลอดทุกปี และยังสามารถอ่านหนังสือเหล่านี้ได้ทางเว็บไซต์ www.mayagotami.net โครงการโรงเรียนวัดป่า เริ่มต้นโครงการเมื่อปีพุทธศักราช 2556 มีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ใช้หลักปรัชญาวิถีพุทธ วิถีธรรมชาติ เป็นแนวทางในการศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาใน 3 ด้าน คือพฤติกรรม จิตใจ และปัญญา โครงการโรงเรียนวัดป่า เป็นหลักสูตร 1 ปี จัดการเรียนการสอนเดือนละ 1 ครั้ง ครั้งละ 2 วัน 1 คืน มีกลุ่มเป้าหมายคือ เยาวชนอายุตั้งแต่ 6 ถึง 12 ปี ที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นรอบวัดสุนันทวนาราม โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคณะสงฆ์วัดสุนันทวนาราม คณะครูโรงเรียนสยามสามไตร เป็นผู้ออกแบบหลักสูตร และดำเนินการสอน โดยมีทั้งคณาจารย์ และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผลัดเปลี่ยนกันมาเป็นอาสาสมัคร และเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่เข้าร่วมโครงการนี้ การจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ดังกล่าวข้างต้น ได้รับความสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธา ร่วมแบ่งปันทั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ และกำลังสติปัญญา เป็นไปตามปณิธานของมูลนิธิมายา โคตมี ที่มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่หมุนวงล้อแห่งทานจักรให้ขับเคลื่อนไป เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของพลังสร้างสรรค์ให้แก่สังคมไทย ทั้งในปัจจุบันและอนาคต